ครับ Merry Christmas ทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นวันดีหนึ่งวันนะครับ เป็นวันคริสต์มาสนะฮะ หลังจากเมื่อวานนี้ที่ผมได้ทำการไลฟ์สดนะครับ มันเป็น Christmas Eve นะครับ แต่วันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสแท้ๆเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับสำหรับวันนี้นะฮะหรือว่าหลายๆท่านที่กำลังเฉลิมฉลองอยู่นะฮะก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะแล้วก็มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะฮะเบาๆเราจะมาพูดจาคุยกันนะครับ เพราะว่า ผมเองก็มีความตั้งใจนะครับ ในเมื่อ มันเป็นเทศกาลที่ดีนะฮะซึ่งเป็นวันคริสต์มาสของทั่วโลกเราเนี่ย ผมก็อยากจะมีสิ่งดีๆนะครับ ก็มาแบ่งปันกันนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ พบปะพูดคุยกันนะครับ กับทุกๆท่าน หรือแม้ว่าท่านที่มาชมย้อนหลังด้วยนะฮะอันนี้ผมก็ เช่นเคยนะครับ ฝากทุกท่านนะฮะกด ติดตามกันนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่มีการเฉลิมฉลองนะฮะท่านไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ย อยู่บ้านเพื่อนนะครับ หรืออยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดขับรถก็ขอให้ท่านระมัดระวังนะฮะสำหรับการดื่มแอลกอฮอล์ก็ให้ท่านดูแลตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห่วงนะฮะด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็ ผมลวิโรจน์นะครับ สันติวนาพรนะฮะในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ 99 จำกัดนะครับ ก็อย่างที่เราขึ้นหน้าจอบอกทุกท่านนะครับ วันนี้ นะเป็นแค่ 2 คุณสมบัติที่ดีกับชีวิตของเรานะฮะก็เบาๆกันนะครับ แล้วก็พบปะพูดคุยกันไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆ ก็ไม่ได้ห่างหายนะครับ ก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันความรู้และแชร์ประสบการณ์นิดหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะฮะก็เป็นเรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นั่นเองนะครับ ก็ หลายๆพื้นที่ตอนนี้นะฮะเขาก็มีการซื้อผลผลิตนะครับ ก็ทั้งภาคเหนือภาคใต้นะครับ ก็มีการรับซื้อกันอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ฝากทุกท่านที่มีความสนใจนะครับที่ มองแล้ว อยากมีอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะครับ ผมเองก็ขอนำเสนอนะฮะในการที่เราเนี่ย ทุกวันนี้ผมเองก็ ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโกโก้นะฮะหรือว่า เรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับ เราก็ยังทำกันอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะพบปะพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านเป็นข้อที่ 1 ไปเลยนะฮะ ก็ข้อหนึ่งนี้เขาบอกว่า ให้เรานะครับ สร้างประโยชน์นะฮะให้กับตัวเองหรือมูลค่า นะครับให้กับตัวเองเยอะๆนะครับ หรือคุณค่าต่างๆที่เรามีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ที่ ทุกท่านนะครับ แต่ละคนนะครับที่ เราเนี่ย สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแบบไหนนะครับเราทำตัวเราให้มีมูลค่ายังไงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆท่านนะครับวันนี้ผมเองก็เลยต้อง มาแบ่งปันแชร์ความรู้ด้วยนะครับเพื่อให้กับทุกท่านนะครับได้ ลองไปวิเคราะห์และไปใช้ได้นะครับเพราะว่าการที่เราเนี่ย ทำธุรกิจอาชีพกันทุกวี่ทุกวันนะครับ365 วัน 1 ปีเต็มๆเนี่ยจนเดือนนี้มาเข้าสู่เดือนสุดท้ายแล้วนะฮะก็เป็นเดือนที่สิ้นปีของ2566นะครับเราก็ต้องย้อนหันกลับมาดูตัวเราเองนะครับว่าเราเนี่ย สร้างคุณประโยชน์กับตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวเราเนี่ย ทำไปแล้วสร้างไปแล้วเนี่ยมูลค่าที่เราทำเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ก็ลองย้อนหันกลับไปดูนะครับเราก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเราเองได้นะครับแล้วก็สามารถให้คะแนนตัวเราได้ด้วยนะครับก็ ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่นะฮะหรือว่า หลายๆช่องทางนะฮะหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังเนี่ยผมฝากทุกท่านนะครับกดติดตามกันนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับคลิปนี้สำหรับวันนี้นะฮะเป็นวันแห่งความสุขนะครับ Merry Christmas นะฮะเราก็ พบปะพูดคุยกันนะครับเบาๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกท่านนะครับมีความสุขที่แท้จริงนะฮะเราเองก็สามารถที่จะเอาความสุขต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาเป็นมูลค่าให้กับตัวเราเองได้นะครับว่าวันนี้เราทำอะไรให้กับครอบครัวเรานะฮะให้มีความสุขนะฮะอย่างเช่น หลายๆท่านอาจจะมีการ เฉลิมฉลอง meeting กันนะครับนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ สุดยอดนะครับถือว่าเราเนี่ยสร้างประโยชน์กับมูลค่าให้กับตัวเราเองนะฮะแล้วก็กับครอบครัวกับคนที่เรารักนะฮะเช่นกันนะครับอย่างที่ทุกๆท่านนะครับในเมื่อเราเหน็ดเหนื่อยกันมานะฮะทำธุรกิจอาชีพมาก็หลากหลายนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะฮะที่ผมเองก็ต้องออกสื่อเหมือนกันนะฮะแล้วก็มาทำการไลฟ์สดเพื่อให้กับหลายๆท่านนะครับได้ พบปะพูดคุยนะฮะแล้วก็ได้เจอกันนะครับก็เช่นเคยนะฮะฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับก็ฝากติดตามนะฮะในช่องของแอปแดงนะฮะแอปแดงแอปฟ้าหรือช่องต่อๆนะครับเพราะตอนนี้บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับเรามีร้านค้าทางช่องต่อๆนะครับเป็นเมธารินช็อปนะฮะท่านก็เปิดเข้าไปดูนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปเลือกดูผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะฮะเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ของเราเนี่ยได้รับข้อมูลจากทางลูกค้าที่ทางภาคอีสานนะครับเขาก็ เข้าไปดูในคลิปของทางบริษัทนะฮะก็คือเราทำการแปรรูปในเรื่องของโกโก้นะฮะแล้วก็ มีการสั่งซื้อสั่งจองโกโก้แมสนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เขาก็อุดหนุนนะฮะพี่น้องเกษตรกรของเรานี่แหละนะครับเพราะว่า ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับโดยการนำของผมเนี่ยก็ทำกันมายาวนานนะครับตั้งแต่ปี61มาจนถึงตอนนี้ปี66นะครับก็เข้า5ปีนะฮะเราก็มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งเสริมแล้วเราก็รับซื้อกลับคืนมาแล้วก็มาทำการแปรรูปนะครับแล้วก็จำหน่ายนะฮะการจำหน่ายนี้ก็มีหลายอย่างนะครับเราเองก็ ออกทั้งสื่อออนไลน์นะครับไลฟ์สดด้วยนะฮะแล้วก็ เป็นสื่อของหลายช่องนะครับที่เราทำกันอยู่นะครับก็จากนี้ไปนะครับประมาณหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆนะครับแล้วก็มีความก้าวหน้าในรูปแบบต่างๆนะครับของการจำหน่ายสินค้านะฮะหรือว่า ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเนี่ยเราก็จะนำพาวิธีคิด ใหม่ๆนะครับหรือว่าการทำงานใหม่ๆนะครับที่ค่อยมานำเสนอให้กับทุกๆท่านนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในวัน Merry Christmas นะครับแล้วก็ คุณค่าหรือมูลค่าประโยชน์ของในตัวเรานะฮะอย่างที่ผมบอกข้อหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เรามองเห็นกับตัวเราเองได้นะครับว่า เราเนี่ย สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับตัวเองยังไงบ้างนะฮะท่านก็ลองไปดูนะครับแล้วก็ สามารถที่นำไปปรับเปลี่ยนไปใช้ได้นะครับก็อย่างน้อยๆนะผมฝากทุกท่านที่มาชมย้อนหลังนะครับหรือว่าท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่นะฮะก็อย่าลืมกันนะครับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะฮะคือหมากสูงตู่แหลมโกอินเตอร์นั่นเองนะครับก็เรายังมีรายการโปรโมชั่นนะครับถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะฮะก็คือ3ไร่นะครับ3ไร่แถม1ไร่นะฮะก็สวัสดีครับน้องปอทักทายพูดคุยนะฮะน้องปอก็ไลฟ์สดเหมือนกันใช่ไหมครับก็เพิ่งดูกันไปเมื่อสักครู่นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมสิ่งต่างเหล่านี้นะฮะวันนี้เราก็มาเฉลิมฉลองกันนะครับอย่างน้อยๆผมเองก็มาออกสื่อนะครับพูดคุยพบปะกับหลายๆท่านนะครับก็เป็นการเฉลิมฉลองอย่างหนึ่งนะฮะให้เรามีความสุขนะฮะให้เรามีสิ่งดีๆในชีวิตนะครับแล้วก็ให้เราได้รู้ตัวเราเองนะครับว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่มกรามาจนถึงธันวานี้เรามีสิ่งดีๆกับตัวเราเนี่ยเรื่องของประโยชน์อะไรบ้างนะครับเราก็ไป วิเคราะห์แล้วก็ไปดูนะครับทีละข้อละข้อนะฮะแล้วก็หลังกลับไปดูนะฮะเสร็จแล้วเราเองก็สามารถนำมาใช้ได้ถึงปัจจุบันนี้นะครับเช่นเดิมนะครับผมเองก็เหมือนกันนะฮะก็ต้องย้อนหันกลับไปดูนะครับเมื่อมกราต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงตอนนี้ธันวาเนี่ย ผมได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับตัวเองบ้าง หรือสร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ผมก็ต้องนำมาใช้นะฮะก็มาปรับปรุงในเรื่องของระบบบริษัทนั่นเองนะครับแม้ว่ามันจะมีอะไรขาดตกบกพร่องนะฮะเราเองก็ ทำทุกอย่างนะครับเพื่อ ปรับปรุงนะฮะปรับปรุงแล้วก็ นำมาแก้ไขนะครับแล้วก็จะต้องทำต่อไปในวันข้างหน้านะฮะหลังจากวันนี้ไปแล้วนะครับก็อย่างที่ท่านเห็น background ด้านหลังนะฮะนี่เราก็พ่วงกันไปเลยนะครับเราเองก็ เริ่มมีการตกแต่งนะครับก็คือสวัสดีปีใหม่นั่นเองนะครับก็เหลืออีกไม่กี่วัน นะก็ควบคู่กันไปเลยนะครับหลังจาก Merry Christmas ของวันนี้นะฮะก็จะไปเข้าสู่สิ้นปีก็จะขึ้นปีใหม่นะครับเราก็ควบกันไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่บอกกับทุกท่านนะครับว่าให้เราหันกลับมาดูตัวเราเองนะครับในการที่เราจะต้องสร้างคุณประโยชน์แบบไหนมีมูลค่ายังไงนะฮะเราก็สามารถที่จะ เข้าไปดูกับตัวเองนะก็คือลงไปดูย้อนหลังของเรานะครับ มันก็จะพ่วงไปถึงข้อ2นี้ได้เลยนะครับว่าข้อ2นี้เขาบอกว่าในเมื่อตัวเราเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองแล้วนะครับรู้มูลค่าของเราแล้วนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย ขอให้ทุกท่านนะครับแบ่งปันนะฮะแบ่งปันสิ่งที่เราทำมานะครับอันนี้ก็โยงกับข้อ1มาเลยนะครับแบ่งปันสิ่งต่างเหล่านี้นะครับให้กับคนอื่นด้วยนะฮะอย่างเช่น ท่านที่มีความสามารถทางด้านการทำอาหารอันนี้ยกตัวอย่างนะครับท่านก็แบ่งปันบอกกล่าวพูดคุยกับเขานะฮะหรือท่านที่มีความสามารถทางด้าน การขาย นะท่านก็แบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์ให้กับหลายๆคนนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยให้กับหลายๆคนนะครับให้เขาได้รับรู้นะครับแล้วก็ให้เขาได้มีข้อมูล นะฮะแล้วก็ให้เขาเนี่ย สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้เหมือนกันนะครับผมเองก็เช่นกันนะฮะในเมื่อ ผมรู้แล้วว่า ตัวผมเนี่ยมีมูลค่ายังไงนะครับแล้วก็สร้างคุณประโยชน์กับตัวเองแบบไหนมีประสบการณ์ยังไงผมก็นำมาสานต่อนะครับแล้วก็มาบอกกล่าวกับหลายๆท่านอย่างเช่นตอนนี้นะฮะการที่ผมออกมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็แบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์นะครับแล้วก็บอกกล่าวว่า ผมกับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเนี่ยเราทำธุรกิจอาชีพอะไรนะครับก็มาบอกกล่าวทุกท่านให้รับรู้นะฮะแล้วเราก็แบ่งปันกันไปเรื่อยๆนะครับก็บอกต่อๆกันนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้า เราเป็นคนที่มีประโยชน์กับตัวเราเองแล้วนะฮะสร้างมูลค่ากับตัวเองแล้วเนี่ยขอให้ทุกท่านนะครับแบ่งปันต่อๆกันนะฮะเพื่อให้เขาได้มีความรู้เหมือนเรานะฮะเพื่อให้เขาได้ทำธุรกิจต่อยอดได้ดีขึ้น นะครับหรือว่าทำให้เขาประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับอันนี้ผมเองก็ฝากนะครับฝากทุกท่านไปนะครับในเมื่อเรามาเจอกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะฮะไม่ว่าท่านจะมาดูไลฟ์สดมาดูย้อนหลังนะครับก็ เรารู้จักกันมาแล้วนะครับผมเองก็ขอแบ่งปันสิ่งต่างเหล่านี้กับท่านนะครับเพื่อไปต่อยอดนะครับแล้วก็เพื่อไปให้ความรู้กับคนอื่นเขาต่อๆกันไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะฮะก็อย่างน้อยๆนะครับวันนี้ก็ ต้องพูดย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นวัน คริสต์มาสนะฮะเต็มๆของวันนี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับสนุกสนานนะฮะแล้วก็ดูในเรื่องของการที่เราเนี่ยบางท่านก็ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะก็ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะบางท่านที่ขับรถนะฮะขับรถกลับบ้านหรือว่าอยู่บ้านเพื่อนบ้านญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ด้วยความห่วงใยนะครับด้วยความห่วงใยของ ในนามบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับเราก็ต้องสื่อสารบอกกันนะฮะแล้วก็ ให้ความอบอุ่นนะครับแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับทุกๆท่านด้วยนะครับก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่ผมจะต้อง ไม่พูดสิ่งต่างเหล่านี้นะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับผมก็แบ่งปันแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับนำไปใช้นะครับวันนี้เราก็ ไม่ต้องเคร่งเครียดมากนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเรื่อง การเฉลิมฉลองนะฮะผมเองก็เฉลิมฉลองครอบครัวนะครับอยู่กับครอบครัวนะฮะอันนี้ก็สามารถอยู่ที่ตัวเรานะฮะเราก็ทำได้หมดทุกอย่างมันก็สร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองนะครับนะฮะก็โอเคนะครับวันนี้เราเองก็แค่มาทักทายพูดคุยนะครับแล้วก็แบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะฮะหลักๆเลยเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในวันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสเต็มๆนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่ผมได้ไลฟ์สดมันเป็นคริสต์มาสของอีฟเขานะฮะก็คือ ทั่วโลกนะครับที่เขา เฉลิมฉลองไปก่อนล่วงหน้าแต่วันนี้เป็นวันที่เขาเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มรูปแบบนะครับหรือว่าในเมืองไทยเราเนี่ยท่านสังเกตดูนะครับบริษัทใหญ่ๆหรือโรงงานใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีการเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่นะครับผมตั้งใจนะฮะแล้วก็หวังเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวปีหน้าของ 2067 เราจะต้องทำในเรื่องของสิ่งต่างเหล่านี้ให้มันแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้เหมือนเขาสิ่งที่มีความสุขเราก็ทำตามได้นะครับสิ่งที่มันไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำตามเช่นกันนะฮะกับทุกท่านนะครับที่ชมย้อนหลังนะฮะหรือว่าท่านชมไลฟ์สดผมเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในเรื่องของการเฉลิมฉลองนะฮะวันนี้ก็เราก็แค่ทักทายพูดคุยกันสั้นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ผมฝากนะฮะฝากนิดนึงในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับหมากสูงตุแหลมโกอินเตอร์นะฮะอย่าลืมนะครับท่านเองก็สามารถที่จะบอกกล่าวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ด้วยนะครับปลูกแล้วเนี่ยมีรายได้ตลอดทั้งปีนะฮะเก็บเดือนละ1ครั้งนะครับอายุเขาถึง30ปีนะฮะเพราะว่าหมากสูงตุแหลมโกอินเตอร์เนี่ยมันเป็นหมากที่น่าสนใจนะครับมันจะไม่เหมือนหมากกลมที่กินกับพลูนะฮะมันเป็นหมากอุตสาหกรรมนะครับไปทำสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็เป็น snack ของขบเคี้ยวนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ไปถึงทางอังกฤษรัสเซียอเมริกาเขาแล้วนะฮะคือวัยรุ่นเขาชอบนะครับในเรื่องของหมากตัวนี้เนี่ยเป็น snack ของขบเคี้ยวนะครับมันจะปรับอุณหภูมิในร่างกายให้อบอุ่นขึ้น นะเขาก็ทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมเองก็มีความตั้งใจนะครับว่าเราเองก็ในเมื่อเราทำธุรกิจอาชีพตรงนี้เนี่ยต้นน้ำถึงปลายน้ำเหมือนกับโกโก้ที่เราทำนะครับ ก็อยากจะทำนะครับเหมือนเขาเหมือนกันมันจะต้องเป็นไปได้ในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับกับหลายๆท่านที่ สนใจจะปลูกนะครับท่านก็ลอง เข้าไปดูในเพจบริษัทได้นะครับหรือว่าท่านจะโทรเข้ามาหาผมก่อนนะฮะก่อนสิ้นปีนี้เราก็จัดรายการโปรโมชั่นอย่างที่บอกนะครับ3ไร่นะฮะแถม1ไร่นะครับอย่าลืมนะครับถึงวันที่31ธันวานี้เท่านั้นนะครับ3ไร่แถม1ไร่เลยนะครับอันนี้เป็นรายการดีๆนะครับที่มอบให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน นะฮะแล้วก็
400 ต้น1 ไร่
นะครับก็1ไร่เนี่ยมันมีต้นกล้าถึง400ต้นนะครับนะฮะ1ไร่นะฮะ มีต้นกล้า400ต้นเสร็จแล้วเนี่ยการแถมนะฮะแถม3ไร่ ไม่ใช่นะฮะ ซื้อ3ไร่เนี่ยมันจะแถม1ไร่นะครับ1ไร่ก็คือ400ต้นนะฮะนะครับซื้อ3ไร่แถม1ไร่นะครับ มูลค่าของ1ไร่เนี่ย400ต้นมันฟรีนะฮะเท่ากับเงิน 20,000 บาทนะครับเราก็จัดรายการโปรโมชั่นก่อนสิ้นปีนี้ให้กับทุกท่าน นะครับเราก็คืนกำไรให้กับลูกค้าไปนะครับเป็นรายการดีๆนะฮะอย่าลืมฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือตัวเราเองที่สนใจจะปลูกนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ096 935 2462นะครับแล้วก็เรามาเจอกันใหม่ครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ก็ เฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข นะครับ
ฝากแสนแค่หนึ่งของหวัง
ก็ อย่างน้อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้วนะฮะก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองให้มากๆนะครับเยอะๆนะครับแล้วก็ พูดแต่สิ่งดีๆนะครับมีแต่ความโชคดีกับตัวเราเองกับทุกๆท่านนะครับก็อย่าลืมติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ ก็ เบาๆครับวันนี้เบาๆเราเองก็ ให้มันแบบนะก็คือเราทักทายพูดคุยกันนะครับเพราะว่า
เข้ามาทักทายกันหน่อย
ผมเองก็มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับที่จะต้องพบปะพูดคุยกับทุกๆท่านนะครับ เรามีเวลาว่างจริงเราก็ต้องมาเจอกันผมเองก็ต้องไลฟ์สดอยู่ตลอดแล้วก็หานะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมาแบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ เราก็ก้าวไปพร้อมๆกันนะครับ ผมมั่นใจแล้วมีความตั้งใจอย่างสูงสุดนะครับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัด เราต้องเติบโตขึ้นไปนับจากนี้ต่อไปนะฮะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ได้ก้าวข้ามมานะครับหลายๆอย่างที่เราเจอมาเนี่ยเราก็ก้าวขึ้นเป็นขั้นเป็นบันไดไป นะครับนะโอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ ทิ้งท้ายนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะฮะเฉลิมฉลองกับวันคริสต์มาสวันนี้เต็มๆนะฮะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะแล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหนึ่งนะครับก็โชคดีทุกท่านนะครับก็สวัสดีนะครับ